ครับ
สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่ง
สายทางสีเขียวที่โรเบร์ตสันครับ
ของธันวาส่ง
ถือว่าเป็น
พร้อมครับ ศูนย์ศูนย์
ที่ยังคงให้ยังสูงอยู่นะครับ
ให้ออกบอลมาแล้วดูครับโรเบร์ตสันยังเห็นกักโป
เจ้าจีนโดนแล้วครับโดนแล้วครับอย่างนี้เจ้าสัน
ให้ไปพอดีนะครับแต่ timing ของกักโปที่วิ่งแซงมาครับ
โอ้โห
เป็น
ยอดเยี่ยมครับ
มาได้แต้ม
จริงๆนะครับที่
แต้มแรกเป็นของพิทสันบุญประเสริฐ
ตามซ้อนมาบล็อกได้ โอ้โหกักโปกล้าเข้าไปปกคลุมเลย
เตะมุมของลิเวอร์พูลครับ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่ง
เอาคือแผนให้แน่นอนครับ โรเบร์ตัน
รับดี ยกมา
ตอนนี้เป็นเทน
เสิร์ฟอีกครั้งโดนเกี่ยวเอาแล้วครับเจ้าจีนถึงไหมถึงได้ก็ใส่แล้วครับตีหัวโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ทางที่จะเปิดนะครับ
พี่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
มัน
ต่อมาฟอน
ตรงรักจังหวะคนละทีครับ
ได้ยังห่วงอีกครับโอ้โห ฟานไดได้ชมเดียว
แข่งมานะครับที่
หนึ่งเท่า
ฟานได
หนึ่งเท่ากัน
เห็นบอลก่อนใครครับในจังหวะลูกนิ่งครับ ที่สามในเกมนี้ที่ได้หม่งลุ้นประตูครับ
ตีหัวยังไงโดนไหม
คราวนี้
พี่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
เจ้าจีนมาละเอียดนะครับ
ที่ขึ้นเกมมากันที่ ออกไปที่อังเก้นะครับ ตรงมาใหม่ดิอาส
สองหนึ่ง ลูกออก
ออกไปที่ก้า
มาธันวาฟาร์มได้แต้ม สองเท่า
ข้างในแน่นนะครับออกที่มาโดซิวา มาโด ข้างในที่พื้นที่ดี มาที่ขวาวเกอร์ไปครับทุกช่อง
พี่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
ตรงนี้ ทันวอเกอร์ทันออกออกจะติดฟันไดมาเจอสองโรสันตามเก็บเก็บแล้วเปิดสวนนะครับเห็นเป้าไม่ถึงครับติดอังเก้แล้ว
สามสอง
ดีอาร์ไปผู้เล่นปอยครับได้เปรียบเลยครับ บอลถึงนูเนส นูเนสดวลกับเทรน
มาธันวาฟาร์มได้แต้ม
บอลมาเลาะเลาะแล้วไหลให้อุปการไปที่อังเก้บอลตรงกระแทกมาติดกระเป็นแบกบอลหลุดออกหลัง
สามเท่า
เตะมุมของแมนซิตี้ครับ
มาธันวาฟาร์มได้แต้ม
เริ่มขยับเกมเข้ามาเคาะประตูบ้านลิเวอร์พูลขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับซิตี้ที่เป็นทีมที่ฟานไดค์กลับมาเก็บคะแนน
สามสี่
ในแมตช์ที่ตามหลังคู่แข่งได้ มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ ฤดูกาลที่แล้วเป็นต้นมาครับ
มาธันวาฟาร์มได้แต้ม
ลูกนี้เข้าพกหมับพอดีครับ
ลูกแรกครับ มาที่เสาแรกกับติดฟันได้มาแถวสอง บ็อกเกอร์มาตั้งที่นูเนส โฟเดนโฟเดนหลังตั้งครับอยู่การเล่นอยู่การไหลต่อให้โฟเดนโฟเดนสุวาตาม
ห้า สาม
แตกไหมก็จริงเอาตัวรอดได้ครับสุดยอดจริงๆ
บอล ดูการให้มาให้เทนมาเส้นนี้มีโรตันให้นะครับ
พี่ชนคาเฟ่ได้แต้ม สี่ห้า
เปิดให้นูเนสไปอยู่ด้านซ้ายครับแต่ก็ ยังไม่ได้
ลูกออก
น่ากลัวสร้างความท้าทายให้ฝั่งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้มากสักเท่าไหร่
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
แพ้สเปอร์นี่เก้าครั้งนะครับในทางแมนซิตี้ครับกวาร์ดิโอล่าส่วนลิเวอร์พูลนี่ก่อนหน้านี้แพ้ไปแปดครั้งนะครับ
หก สี่
หก
เป็นสองทีมที่
ปาดโอ้ยังไง
แพ้ห่างที่สุดอาร์โกโกเมส
ลูกออก ชิชนคาเฟ่ได้แต้ม
ชิดเลยแล้วหันกลับมานี่
เป็นการพบกันระหว่างชิดชนคาเฟ่ไปแล้วครับกับน้องธันวาฟาร์ม
โกเมสถึงตัวแล้วโอ้โห หันมาค้อนใส่เกเลเฮอร์เลย
ห้าหก
ห้าต่อหก ตัดดียังได้อยู่ยกขึ้นมาแล้วก็โอ้โห
ตัวนี้ โอ้โหก่อน
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม ห้า
เจ็ดต่อห้า เจสัน
ซาตูสแต่ทั่ว
เสิร์ฟดีเจ้าจีนรับสวยมากลูกแรกดี
โรเกอร์ โดนโถมมาโดน
ยังไงโอ้โห
ชิชนคาเฟ่ได้แต้ม
กลางสูงนะครับ
มันหลากหลายจังหวะจริงครับเจ้าจีน
ลูกมาดิอาส
ว่าจะตีหัว
โรซิวา
ว่าจะปาดนะครับครบเครื่องจริง
โอเค คุยกัน
หกเจ็ด
โรซิวา สาวบอลได้เอาเอาแล้วขยับแล้วครับโรโด เอามาที่
อยู่ที่เจ้าสัน
ขวาวอลเกอร์มามาจีแล้วเปิดมาให้
น้องธันวาฟาร์มได้
ยัง
กับโร
แต้ม
คงแข็งแรงยอดเยี่ยม
ซิวาตรงนี้ชิปเข้าเสาสองลึกไปหน่อยครับว่า
ขึ้นมาเองนะครับจากการ
แปดหก
รับบอลตั้งแต่
แปดต่อหกครับสองคะแนนตรงนี้
ไควอลเกอร์ให้บาร์นาโดซิลวาครับที่ถอยลงไปรับบทหมายเลขหกนะครับ แล้ววอลเกอร์หักคืนกลับมาลูกนี้ตัดมา
เกือบเกือบไปแล้วครับ
ได้
ชิชนได้แต้ม
super save ครับตรงนี้โอ้โห
ว่า
เกือบโดนถ้วยครับเกือบไม่มีใครได้รับครับ
ขึ้นตัวแข็งแรงบาร์นาโดซิลวากับมานูเอลอาคานจีนะ เป็นตัวโฮลดิ้งมิดฟิลด์คู่กันครับ
เจ็ดแปด
ยาวของลิเวอร์พูลครับโอเคลงพื้นได้
ยอดเยี่ยม
ถึงมาเป็นดิอาส
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
รบกวนนะครับใครที่อยู่หลังสนามนะครับ
ไม่มาครับซาร่า
เข้าไปกดไลค์กดแชร์
ซาร่า
นะครับการถ่ายทอดของเซียนตะกร้อด้วยครับ
ลูกเดียวโอ้โห ไม่ได้ ว่า ความคงเครื่องยังสูงอยู่
เก้าเจ็ด
เก้าต่อเจ็ด
ลูกลงโทษไม่สำเร็จครับซาร่าซึ่ง
แต้มไปที่ขาของเจ้าจีนรับดี
ทีนะครับที่หลังโซสไลครับ
แล้วก็
บาร์นาโดซิลวาไม่
มันคมมันเร็วจริงครับลูกปาดของเจ้าจีน
ชิชนคาเฟ่ได้แต้ม
สั้นไปจะให้อาคันจี้ครับซาร่า ฉกได้เห็นโซบอสไลแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่ามั่นใจตัวเองครับ แล้วยิงโด่งไป โอ้โหว่าครับลิเวอร์พูลที่ควรจะได้ประตู
แปดเก้า
แปดต่อเก้า
ที่สองไปแล้วแต่ยังไม่สำเร็จครับ
รับหนึ่ง ยกขึ้นมาสัน โอ้โห
ลูกดี
ต้องดูว่าโอกาสนี้จะเป็นของที่
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
ไหลมาลูอิส ที่ ที่จีน
สิบแปด
อืม อีกแล้วมาที่ดิอาสแก้ได้ มีทางซ้ายเนสเจ็บ
รับดียกขึ้นมา โอ้ย
ล้ำหน้ามาเก็บนะครับ
พี่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
ทางสุดของลิเวอร์พูล
จะหลังเท้าซ้ายเหมือนกันนะครับเจ้าสัน
มีเปลี่ยนตัวครับ ทางของที่เริ่มขยับก่อนขา
สมเป็นคู่ชิงครับ
เก้าสิบ
ลงแล้วครับ
แต้มสูสีดีเหลือเกินเก้าต่อสิบเจ้าจีนทำยังไง
ครับ ทำเลยนะครับส่งเบอร์สอง
กระแทกไปที่ขาซ้ายรับดีมากยกขึ้นมาสูงๆเลือกเล่นไอ้
เมสซี่ลงมาเหลือแล้วด้วยนะครับ
เสีย
โอ้โห
ตะข่ายพี่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
พร้อมกับอิลคายกุนโดกันครับ โดกู
นิดเดียวครับแต้มยังเท่ากันครับตอนนี้
ลงมา
ได้ลุ้นแล้วครับห้าแต้มสุดท้ายจะเป็นยังไง
เล่นพร้อมๆกับ ซาบิโญ่นะครับ
สิบเท่า
สิบเท่ากันพิทสันบุญประเสริฐเสิร์ฟลูกนี้
ทั้งขวาและซ้ายเลยนะครับ
เจ้าจีนรับดีมากครับ
พี่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
เอาละครับเจ้าจีนพลิกมาได้สิบเอ็ดต่อสิบ
เทเลอร์บอลยาวมา
สิบเอ็ดสิบ
สิบเอ็ดต่อสิบ
อืมแล้วลงพื้นอาโป ไม่ผ่านครับ บอลทุ่มของแมนซิตี้
เสิร์ฟไม่เข้าครับ
อาธันวาฟาร์มได้แต้ม
เดี๋ยวกับเกมมันกดดันครับ
อยากจะเร่งเกมนะครับทีมเยือนลูดิอาส
สิบเอ็ดเท่า
สิบเอ็ดเท่ากัน
โรเบซิวา
พิทสัน เจ้าจีนเปิดดีมาก
ผ่าล็อกขวาง อาทิอาเก้
โดนไหม
ลูกู
พี่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
มาครองบอลหนีเทเนล่ายกเข้าในมาหาโดกูล็อกย้อนมาที่ วอลเกอร์ เซอร์โยมา
สิบสองสิบเอ็ด
โดนมา โรเบซิวา มาที่วอลเกอร์ เซอร์โย
โอ้โหลูกนี้สุดยอด
ล็อกล็อก
ธันวาฟาร์มได้แต้ม
จริงๆครับ
โดกู เอาลงพื้นหนีกับแบกทำบอลล่างหลุดออกข้างไปเองแล้วก็จะเล่นฟาวล์ ผู้ตัดสินจะไม่ให้แบบนี้
สิบสองเท่า
บอลทุ่มของลิเวอร์พูล ทุ่มมาแล้วอาริสเตอร์ไม่กลับไปแบกโมสลาขึ้นมา
สิบสองเท่า เสิร์ฟดีมากเจ้าจีน
แบก บอลหลังไปหน่อยเป็นโดกูที่บอลไปครองได้
โดนไหม
แล้วยกข้างใน
พี่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
โดน โมสลาไปตัดทำฟาวล์ฟรีคิกของแมนซิตี้
โดนครับสรุป โดนปากผม
จากนั้นครับโดกู เดินมาครับโชว์ของแล้วครับลูบิอุส ครับมาโฟเดนโฟเดนหาจังหวะหาจังหวะง้างง้างไม่ได้ไม่ได้ครับ
สิบสามสิบสอง
ล็อกได้ครับโดกู
สิบสามสิบสอง
ล็อกมาล็อกเปิดล่างบอลสวนมา
โอ้โหลูกนี้
ธันวาฟาร์มได้แต้ม
จะเสียแล้วเอาแล้ว
มีสับขาหลอกแล้วเสิร์ฟซ้ายครับ
ล็อก ลูกนี้ ย้อนมา หาครับโฟเดน
สุดท้ายเสิร์ฟแป๊กครับ
โฟเดนไหลมาโดกู โดกู ยึกยักหลอกแล้วเปิดล็อกโฟเดนจะสอบไปมาเป็นลูกไม่
นี่นะครับมันต้องกล้าทำกล้าคิด กล้าเอามาใช้ครับ
สิบสามเท่า
พ้นนะครับ ก็ไปแบกให้ซาร่าซาร่าไหลมาบอลถึงพ้นลายแล้ว ก็ไปแบก เจอวอลเกอร์เปิดที่หน้ามา
พี่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
คาโป กับดิอาสนะครับเปิดออกไปด้านข้างได้ครับเปิดที่ซาร่าปล่อยแล้วทุ่มครับ
ยอดเยี่ยมเลยขึ้นแท่นแล้วครับจีน เอาแล้วครับจะมีติวไหม
ลิเวอร์พูลก็ เข้าบ้านของเราได้ครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกมสิบสี่สิบสาม
บอลลิเวอร์พูลลงมานี่เริ่มคุกคาม แนวรับของ
สี่สิบสาม
เจ้าถิ่นได้ทันทีนะครับ
เสิร์ฟโด่งๆลูกนี้รับดีมาก
ลิเวอร์พูลนี่ได้ โอกาสลุ้นจบนั้น
โอ้โห
ในเกมเมื่อ
เตะ
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
สักครู่ครับแต่ว่าถูกบล็อก
เอาละครับดิวขี้ไม่เกินสิบเจ็ดคะแนน
อืมเจอตรงนี้ เสียไม่ฟาวเป็นดีอาร์ พามาได้
ดิวไม่เกินสิบเจ็ดคะแนน
ยังตามขึ้นนะครับ
สิบสี่เท่า
ไม่วาง ขึ้นเดียวก็ จะไปครับดีอาร์แหวกเข้าไปแหวกไม่ผ่าน วอลเกอร์บอลขึ้นของลิเวอร์พูล
ยอดโอ้โหเจ้าจีนเลือดเย็นเหลือเกิน
พิชนคาเฟ่ได้
ลูกนี้ดีอาร์
ครับตรงนี้
แต้ม
ตั้งที่โรเซน ย้อน
เล่นมาจนรู้หมดแล้วฮะว่าต้องใช้ลูกไหนเล่นยังไงครับเจ้าจีน
ทางไหน โกเมส สั้นๆกับเทรน
สิบห้าสิบสี่
ย้อนคืน
เปิดดี
มี ฝากไว้นะครับ
วู้
โรเซน
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
มีเส้นหลุยส์ดิอาส
สิบห้าเท่าครับ
ให้เรเตอร์หยอกวางกำแพงมาขึ้นต่อ
เอาละครับเริ่มวัดลูกเสิร์ฟแล้วก็เจ้าซันลูกนี้
หาล้อมา ทางขวาโซไล ล็อกได้แล้วให้ที่ซาร่า
สิบห้าเท่า
สิบห้าเท่ากัน
หาจังหวะใหม่แล้วครับซาร่าไปจังหวะที่โซไลบอลโตไม่ตรงนะครับ
รับดี
เบนดิอาสบอลแถวสอง
โอ้โห
โหไม่ตรงบอลครับโซไล
พิชนคาเฟ่ได้แต้ม
ตั้งมาให้กับทางเทรนเปิดเข้าไป
หลากหลายจริงครับเจ้าจีน
ดิอาสอยู่
เดาทางยากครับ
มาใหม่โซไลมา ตรงนี้ เหมือนกันจะไปล้ำหน้านะครับ
คนหรือปลาไหลครับไหลเลือดดีจริง
โอ้สามเกมของลิเวอร์พูลก็ทำงานกันอย่างไหลลื่น
สิบหก สิบห้า
เอาละครับ set point
จริงๆไม่งั้นการแบกแมคคาลิสเตอร์ก็สบาย
เสิร์ฟลูกนี้เปิดดีมากเข้ามาหน้าตาข่ายแล้วก็
ต้องนี้ครับ
โอ้โห
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
สิบหกเท่าครับ
ง่ายนะครับ โอเว่นโซโลซูเล่ไม่มีถึงฟอร์ม
ดิวห้าได้ไหมกำลังสนุกเลย
ฮาแลนด์จะดันนะครับบอลทิ้งมาน้ำหนักดีด้วยแต่ฟันได้ยังแม่น
สิบหกเท่า
อยู่ที่เกมที่โกเมส
สิบหกเท่ากัน
วางคืนมากครับให้ซาร่าตรงนี้หลุดออกข้างครับโกเมส
โอ้โหหลังเท้าซ้ายได้ไหมโอ้โหเอาละครับ
พิชนคาเฟ่ได้แต้ม
ตรงนี้นี่
สิบเจ็ดสิบหกเกมเส้นหลังครับ
ชั่วโมงเศษๆที่ผ่านมาฟาน
เซตแรกเจ้าจีนครับ
เปลี่ยนแดน
ไดค์
เขาชนะไปก่อน
ในเซตที่หนึ่งพิชนคาเฟ่ชนะสิบเจ็ดสิบหกนักกีฬาพักครับ
ก็เป็น ระ ระดับท็อป
ที่มากันที่
เอาละครับเซตแรกเจ้าจีน
ทางขวา
นะครับทำได้ดีกว่าแต่ดีกว่านิดเดียวครับไม่มีความต่างมากครับสูสีจริงๆชนะกันแค่ความได้เปรียบที่ใครเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟหลังแค่นั้นเองนะครับ
มาขึ้นมาครับ วอลเกอร์ ไหลต่อโฟเดน โฟเดนเทคไม่ได้บอลตั้งที่ ดีอาร์สมา
หนึ่งคะแนนเท่านั้นเอง
กันที่
นะครับครูบอล ให้ไอ้ถามสั่นๆได้บ่ครูบอล
แป๊กๆเหมือนดักได้อาครับบอลถึงซาร่าซาร่าทางซ้ายลูกโลไม่ให้ไปเองไปเองซาร่าบุกตรงนี้ครับลูกเดียวไม่เข้าครับว่า
ลุกขึ้นไปยังวะ มาพิมพ์นะ โอ้ยนอ
ตรงนี้ยังไม่เชื่อหวังนะครับโมซาร่า
พยายามเหลือเกินที่จะทำให้ได้ด้วยตัวเองนะครับซาร่า ลากตัดจากขวาทะแยงมาเลยครับแล้วบอลบิดหนีกรอบออกไปนะครับ โมซาร่าที่ทำประตูทีมของเป๊ปได้สิบเอ็ดลูกในทุกรายการครับมากกว่าผู้เล่น
หมดเวลาพักครับ
คนไหนๆเลยนะครับนับตั้งแต่กวาร์ดิโอล่ามาคุมแมนซิตี้
ในเซตที่สองชิดชนคาเฟ่ส่ง
บอลจ่ายหน้าบ้านของแมนซิตี้ครับโอโดก้า
ลงสนามครับ
โดนบีบนะครับ ออกข้างๆอาเก้
พร้อม
มาที่อาเก้ ลูกูขึ้นมา แล้วเปิดเปิดมาเที่ยวนี้ฮาแลนด์ดูไม่ถึง บอลในลิเวอร์พูลต้อง
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
แน่นจริงๆเลยครับ
ย่อลงมานี่ก็ยังต้องเผชิญหน้ากับคู่เซนเตอร์ลิเวอร์พูลอยู่นะครับเพราะว่า หาเพื่อนเยอะครับฮาแลนด์
หนึ่งศูนย์
เทอร์เนอร์ เลือกทางขวาแล้วครับ ติดอาการที่แล้วลูกู เล่นได้
โอ้โหเจ้าจีน
ชิดชนคาเฟ่ได้แต้ม
โดนแต่งได้ครับแล้วตรงนี้
จุดเด่นเลยคือ
ซาร่าแย่งยังไม่ได้ลูกูไปต่อ
รู้ ว่าต้องเล่นลูกไหนนะครับ
โดนแย่ได้ครับมีกระแบกมาบางทางแย่งบอลไปครองได้ลิเวอร์พูลคงครองบอลขึ้นเกมแล้วครับ
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่ากัน
แมนเชสเตอร์ลิเวอร์พูลถึงจ่ายสั้น บอลมาที่โดกู
โอ้โหได้ไหม
เสีย
โดกู
ลูกอ้อม
เจอกับเทนจิ้มซ้ายได้
ชิดชนคาเฟ่ได้แต้ม
ฝั่งนี้นี่ได้บอลเยอะนะครับอีกฝ้ามีซาวินโญ่ยังไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่
หนึ่งสอง
หนึ่งต่อสอง
แต่จุดหนึ่งที่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องระแวดระวังนะครับก็คือกราเฟนแบร์กครับตัวตัดเกมที่
โอ้โหครับลูกนี้โอ
ลูกออก
ได้
้
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
เจ้าจีนจะได้เปรียบอยู่แล้วครับตัดสินใจปาดออกหลังครับลูกนี้
อาเก้ขึ้นมา ฮาเลน บังบังแล้วย้อนไปที่โดกู อาเก้ ถือโดกูแล้วครับ
สองเท่า
มาช่องของเบโดซิวา อาการที่
สองเท่ากัน
มาถึงลุยอาส
ไม่ข้ามครับเอาแล้วครับ
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
กลับมาเท่ากันทุกอย่าง
ขวาซาบิโยครับซาบิโย
เป็นเกมเสิร์ฟของน้องธันวาฟาร์ม
มาถึงกัปโป
พิตสันบุญประเสริฐ
ยอน
สันสารคามสันสปปลาวหลายชื่อเหลือเกิน
ลุยอาส
สามสอง
สามสอง
อยู่ที่โรเกอร์
ยอดเยี่ยมตรงนี้
ที่หลัง
มุมแคบๆเจ้าจิต
ที่สัน ตอนนี้บอลที่กับซาบิโย
ชิดชนคาเฟ่ได้แต้ม
กดเต็มฝ่าเท้าเลยครับ
ก็หาช่องพาลุยยาวครับโดนดักไว้โรเกอร์แล้วลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์เปิดข้อมาไม่แม่นอาการที่เก็บได้โดนแย่งคืน
มีลูกปาดที่ร้ายกาจนะฮะเจ้าจีน
สามเท่า
ลงทาง ฝั่งของกัปโปครับช่วงนี้โซโบสลายให้ดีอาร์ทางขวา
สามเท่ากัน
ลูกออก
ดีมากครับ
นิดเดียว
น้องธันวา
กัปโป
ครับ
ฟาร์มได้แต้ม
ขึ้นต่อ ยังทันครับบอลถึงเทนเทนให้มาอยู่ช่วงนี้ของทาง
สี่สาม
โมซาร่าถึงมาแล้วให้มาที่อลิสเตอร์อาร์โนลด์อีกแล้วลูกสองลูกสามมียัดครับ
โอ้เจ้าจีน
ยกแล้วให้กับโซบาครับบอลทีเดียวโอ้โห
เร็ว มากครับโอ้โห
ชิดชนคาเฟ่ได้แต้ม
ออกเต็มครับ
คิดว่าล้ำหน้า
ได้ยินเสียงเชียร์นะครับเจ้าจีนเอาจริงนะครับ
คิดว่าล้ำหน้าทีเดียวโอ้โห
เอาไม่มาเชียร์ตะกร้อนะครับ
ดูครับเคาน์เตอร์แทกของลิเวอร์พูลครับดิอาสดึงจังหวะได้เยี่ยมมากจริงๆครับแล้วกักโปรับช่วงต่อครับ
สี่เท่า
สี่เท่ากัน
แล้วไหลมาลูกนี้ซาร่าเหลี่ยมไปก่อนแล้ว เคยไปถึงก็ปล่อยให้เมสเลอร์ได้ยิงก่อนนะครับล็อกดีอาร์
โอ้ วางเท้าซ้ายเจ้าจีน ล้นไหม
ชิดชนคาเฟ่ได้แต้ม
สิบสี่เกมที่เบอร์ซิลาครับ อาเก้
เปลี่ยนส่งครับ
ยังที่อาการที่ ดิอาส
ห้าต่อสี่
สี่ห้า
สี่ต่อห้าครับขออภัยมีความต่างนิดหนึ่ง
โฟเดนขอคืน
โดนนะครับ
ชิดชนคาเฟ่ได้แต้ม
ที่รูบิอาส
นี่นะฮะ
อาการจี้
ละเอียดจริงๆครับคู่ชิงของเรา
สายไปทูขอนะครับอาการจี้ ให้มาที่ลูอิส แล้ว จับตรงแหวกดีเสียบอลโดยลิเวอร์พูลครับแต่โดนเทให้
หก สี่
หกต่อสี่ครับ
ให้ดิอาสอาเบก้าอ่านอยู่แล้วครับเคลียร์ทิ้งได้ทันของที่ของลิเวอร์พูล
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
ไม่แต้มเลย
พื้นที่ในการสวนกลับแบบนี้นะครับนูเนสก็
นะครับนี่คือทฤษฎีที่ดีที่สุด
น่าจะได้ใช้ประโยชน์จากเขาแล้วครับ เกือบสิบห้าปีนะครับที่แอนฟิลด์ที่ถ้าหากลิเวอร์พูลนำ
ห้า หก
จบครึ่งเกมลีกนี้พวกเขาไม่เคยถูกทีมเยือนแซงกลับมาชนะได้เลยนะครับ
อาริสเตอร์
โอ้โหโอ้โห
ที่ตูเนส
ยังไงโอ้โห
ออก ชิดชนคาเฟ่ได้แต้ม
เลือกเปิดขึ้นมา ให้กับทางดีอาร์ตตรงนี้ผู้สินไม่ฟาวไม่ฟาวก็ลูอิส
สู้กันสุดมันเลยครับ ทุ่มเทจริงๆครับทั้งคู่เลย
ต้นเกมครับขึ้นมาย้อนมาที่ รูเบนดิอาส โทซานกับซาบิโยแปดคืน เอาบอลมังกรน่าจะต้องมาจัดขบวนกันใหม่ครับของทางแมนซิตี้ซาบิโย
พร้อมครับ
โฟเดน
เจ็ดห้า
เจ็ดต่อห้า
มาที่ อาการจี้ สายอาเก้ไหลต่อลูกู ลูกูเปิดไปที่ตรงนี้อาครับตามตามทันนะครับ
ชิดชนคาเฟ่ได้แต้ม
ถึงเส้นหลังโยกใหม่โดนล็อกได้อยู่พลิกมาพลิกพลิกได้ครับจะไปแบบ
ห้า แปด
ล็อกแล้วล็อกเปิดมาติดฟานได
ส่งไปที่ขาซ้ายเจ้าจีนลากเข้ามา
ทางซ้ายเล่นแถวสองอาเก้ตั้งไม่ทิ้งเพื่อไม่ได้นะครับอืมเดฟน
ชิดชนคาเฟ่ได้แต้ม
ต่อทันลูกนี้ติดอาการจี้จังหวะสองเข้าไปแบบเก็บได้ เก็บแล้วให้ซาร่าไปที่โซสไลซ้ายโอ้โหออกตัวโซสไลให้ขอถึง
เก้าห้า
โอ้ไหลลูกไหลครับขวาเลยครับไม่ซัดตรงนี้ก็ถูก
เก้าต่อห้า
ของทางอาเบก้า ตรงยังไม่มาแล้วครับ
สู้อยู่ครับเจ้าสัน
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
สี่ห้าคนให้จบนะครับโอ้โหแต่ว่าก็ ยังเอาประตูเพิ่มไม่ได้ครับลิเวอร์พูลครับตอนนี้เกมเปิดแบบใครอยู่ใครไปแล้ว
หกเก้า
หกต่อเก้า
สิบสี่เกมลูอิส
โอ้โหเจ้าจีน
ชิดชนคาเฟ่ได้แต้ม
ที่
เล่นดีจริงครับ
วอลเกอร์ครับ อาการจี้
สิบ
อาเก้ อาการจี้
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
ค่อยๆเตะขึ้นมาแล้วครับดิอาส รูเบนดิอาส ช่องของโฟเดน มาซาบิโย
เจ็ด
ที่ใส่โรตัน
สิบ
ผ่านได้ผ่านแล้วแล้วเปิดมาติดคานไว้แล้วโรตันเบี่ยงมา เบี่ยงมารูดิอาส
พี่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
หักแล้วตรงนี้ไม่ฟาวไม่ฟาวก็บอลที่รูดิอาสเป็นบอลของแมนซิตี้เลยครับอากันจี้
สิบเอ็ด
โรบิสัน
เจ็ด
ออกไปหาโดกู อารมณ์โพ้น ที่ของเคนกระชากที่หลังแล้วล็อกล้อลูกนี้ย้อนมาให้กับเบโดซิวา เบโด
โอ้แข็งแรงมากตรงนี้
พี่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
อาเก้ ไหลมาโดกู โดกูโดนเคนเหยียบแย่งไปได้แล้วตรงนี้เปิดขึ้นหน้าซาร่าซาร่าแทงมาดิอาสย้อนหลังเลยครับแต่การที่เก็บได้ซิตี้เติมมารูดิอาส
ไปส่งครับ เจ็ดสิบสอง
สอง
บอลที่อาการที่
พี่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
ครึ่งหลังซิตี้ต้องได้เหนือกว่านะครับครึ่งหนึ่ง
สิบสามเจ็ด
โอ้โหจังหวะสองได้เหนือกว่าเลยนะตรงนี้
สามเจ็ด
อาเก้ อาการที่ ข้ามมาหาซาบิโยซาบิโย
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
ถึงแล้ว ยังไม่เปิดยึกยัก ไปหาทางขวา โยกไปโยกมาแล้วเปิดเปิดไปหาข้ามได้แต่เจอตูเมสบอลแถวสอง
แปดสิบสาม
สามครับ
แถวสองไม่มีใครครับโฟเดนโดเดน
กลับมาจีน
ไม่ทัน
โอ้โห
ยังถึงเอาไปได้ครับ
พี่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
ขึ้นมาเอาจีนมาสามแต้มสุดท้ายนะครับเจ้าจีนเอ้ยเจ้าจีน
รูดิอาส
นักกีฬาแต้มเดียวเกมสิบสี่แปด
เดซิวา
match point ครับ championship point ครับเจ้าจีนเสิร์ฟโยงหลังไปเจ้าสันรับด้วยซ้ายเข้ามา
มาเรียกทาง ใช้บอลของซิตี้นะครับ
ยกตรงนี้ยังสู้อยู่ไหม
สั้นกับอาเก้
ยังสู้ให้โดนเกี่ยว
ถึงโดกู
เจ้าจีนจะเอาเกมตรงนี้ได้ไหม
โดนมาขวาได้
สุดยอดยังได้อยู่เจ้าสัน
ขวาพยายามหักติดก็เป็นแบบ
ขึ้นมา
เดี๋ยวมาทางของอาเก้เดี๋ยวได้ได้
โอ้โห
พี่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
โบกมือกับแชมป์ของเราเลยครับ
สิบห้าแปดเกมชนะ
สุดยอดจริงๆครับ
โฟเดน โฟเดนถึงโดกู โดกูย้อน
โอ้โห
ในเซตที่สองทิศชนคาเฟ่ชนะสิบห้าต่อแปดสรุปผลการแข่งขันทิศชนคาเฟ่ชนะสองต่อศูนย์เซตสัมผัสมือครับ
ใจถูกเรื่องเดียวเลยครับ เดี๋ยวซิว่ายกมาให้โดกู เดี๋ยวเซตใหม่ช่องของโฟเดนลูอิสลูอิสติด เนสเตอร์แล้วตรงนี้เชสไลน์โดนทำฟาวผู้สิน
นี่แหละครับคู่ชิงของเราครับ
ไม่ทำได้เลยครับ
สุดยอดจริงๆเจ้าจีน สมศักดิ์ศรีครับ
ถึงเปลี่ยนตัวแล้วครับ
ต้องเปลี่ยนแล้วครับลิเวอร์พูลเพราะว่าเริ่มโดนขึงนะฮะ แล้ว คาโลควานซ่าครับ เซนเตอร์แบ็กวัยยี่สิบเอ็ดปีนี่จะลงมาพร้อมกับดาร์วินนูเยส
นี่แหละครับถ้าสายฟ้าของเขา
โคดี้กัปโปออกครับ